รับสมัครนักศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ป.บัณฑิตวิชาชีพครู ปริญญาโท ปริญญาเอก เปิดรับสมัคร 4 มีนาคม ถึง 9 พฤษภาคม 2565 โดยสาขาที่เปิดมีดังนี้ ป.บัณฑิตวิชาชีพครู การบริหารการศึกษา การจัดการนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา นวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสร้างสรรค์ เทคโนโลยีอุตสาหกรรม การจัดการศิลปะและวัฒนธรรมสร้างสรรค์ สื่อสารการเมือง นวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัล นวัตกรรมหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ สมัครออนไลน์ได้ที่ admis.nstru.ac.th สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 075 377 438 หรือ เฟซบุ๊ก บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช